ไอ้เชี่ยรถคว่ำเลยจ้ะเฮ้ยออปติมัสพาม ออปติมัสพาม ลงมาจากรถ เอ้ยชนรถกูทำไม ไป ชนรถกูเหรอไอ้สัสฮะชนรถกูเหรอไอ้เหม่งหืม หืม ทืบแม่งเลย ทืบแม่งเลย อืมอืม โอเค สวัสดีคนดูครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปลง mod ไทยสุดแรงม้าของ เกม จี ที เอ V นะผมเวอร์ชัน Legacy นะฮะ โอเคมาเดี๋ยวไปดูวิธีติดตั้งกันเลยดีกว่าว่า ติดตั้งอะไรยังไงนะครับผมไปไปดูกันเลย โอเคครับผม อันดับแรกนะให้เข้ามาที่ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้นะผมเป็น เว็บ Nexus Mod นะฮะ อ่า นี่เลยนะครับผม โอเค มากดดาวน์โหลดกันนะครับ นี่นะครับผม จี ที เอ V Mod ไทย Edition สองจุดศูนย์ นะ ตัวนี้ใช้ คู่กับโปรแกรม OpenIV ตัวนี้นะ มาเราโหลด mod มาก่อน โอเค slow download ไปครับผม mod มาละอ่ะทีนี้เรามาโหลดตัว OpenIV ต่อครับผม เดี๋ยวเรา mod โหลดเสร็จก่อนก็ได้ ปึ๊บ กดดาวน์โหลดมา โอเค หลังจากโหลดมาครบทั้งสองตัวเรียบร้อยแล้วนะผมจากนั้นให้ทำการกดเปิด มา setup โปรแกรมกันก่อนเลย OpenIV นะฮะ มา continue ไป ปึ๊บ โอเค กดไป อ่ะ กด run ด้วยเลยก็ได้ มันจะได้ run ให้เราอัตโนมัตินะฮะ เราจะได้ไม่ต้องกดเปิดเนาะ โอเค ไปฮะ continue กด yes ไป โอเค close ไปเลยครับผม มาฮะ เราเลือกมาที่ Grand Theft Auto V ตัวนี้นะฮะ ภาคที่เราจะ ลง ภาคที่เราจะเล่นนะฮะกดเข้าไป โอเค เดี๋ยวไปหา อันนี้ก่อน ผม browse ขึ้นมา เพื่อเราเปิด Steam ขึ้นมาก่อน ไปที่ตัวเกมอยู่ไหนวะ หาก่อน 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 Grand Theft Auto V นี่ โอเค ตัว Legacy นะฮะ เดี๋ยว Enhance เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกัน โอเค อ่าคลิกขวาครับผม จัดการเปิดหาไฟล์ภายในเครื่อง โอเค จากนั้นฮะ คลิกข้างบนนี้นะครับผมนะตรงไหนก็ได้ สักที่หนึ่ง นี่ตอนนี้ตรงนี้อ่ะ จะต้องทำการ Copy ตรงนี้นะฮะผมกด Ctrl C มา เปิดโปรแกรมขึ้นมาให้ผม เอามาวางตรงนี้ อ่า Ctrl V วางลงไป โอเค ตอนนั้นทำการ select folder ได้เลยนะครับผม ปั๊บ อ่า ขึ้นสีเขียวงี้ เป็นอันใช้ได้ โอเค continue ไป Continue หลังจากได้มาหน้าตาแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกด Edit Mode ตัวนี้ อ่ากด Yes ไปให้ผม อ่า โอเค อันนี้ก็กดมาที่ อันนี้เลย เอ เอส ไอ Manager อ่ะจากนั้นทำการกดติดตั้ง สอง ตัวนี้นะครับผม อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อ่า กด Yes ไป ทีนี้ close ไปเลยครับผม จากนั้นทำการดึง mod เข้ามาฮะ เดี๋ยวก่อน เราไปแตกไฟล์กันก่อน มากลับมาแตกไฟล์ ปึ๊บ คลิกขวา แตกไฟล์โฟลเดอร์มา นะฮะ ไปที่ตัวนี้นะผม Truth หรือเปล่า อ่ะ packing install ตรงนี้ ไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่แตกไฟล์ไว้นะครับผม เข้าไปอีกชั้นหนึ่งนี่นะฮะ ตัวนี้เลย กด Open ปึ๊บ เราจะได้แบบนี้นะฮะ จากนั้น install folder เอ่อ mod folder นะครับผม อ่ะ ปึ๊บ install อีกรอบนึง โอเค ทีนี้ close ไปก่อน อย่าเพิ่งเปิดเกมนะฮะ มา ให้เราเข้าไปที่ตัวอันนี้กันก่อน Rockstar อ่า เกม Launcher ตรงนี้ อ่า กดเปิด double click ขึ้นมา โอเค หลังจากผมล็อกอินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้มาที่ Setting ครับผม ปึ๊บ เลื่อนลงมาฮะ มาตัวตรงนี้ Battle Eye นะฮะ ปิดไปเลย ตัวนี้อ่ะ ปิดไป ไม่งั้นเราจะเล่น mod ไม่ได้นะจ๊ะ โอเค จากนั้นกดเข้าเกมฮะ โอ้โห <laughs> อ่ะ นะ โอเค การค่า ผมยังไม่เคยเล่นเนื้อเรื่องเลยนี่หว่า มาที่การแสดงผลก่อนนะครับผม เราจะมาเปิดซับไตเติลก่อนนะนี่ เปิดขึ้นมา อ่ะ เปิด เปิดสิ เออ นั่นแหละ
Your son, James.
ลูกของ คุณเจมส์
He's a good kid.
เขาเป็นเด็กดีไหม
He's a good kid?
เขาเป็นเด็กดีไหมเหรอ
A good kid.
เออ เด็กดี ใช่ เขาเป็นเด็กดี
Why?
ทำไมล่ะ
Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day,
เขาจะ นั่งทั้ง
smoking dope and jerking off while he plays that fucking game.
วันขัดจะโอ้ยขัด
Oh my God!
Come on. Shit, come on.
เดี๋ยวเข้ามาสิวะ เฮ้ย โอเค อุ้ยแมวสวัสดี
Damn,
จ้า
this nigga must got the baby
ว้าว
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
แมว ต่อยได้ไหมนี่ ไม่ได้จะต่อยแมวนะจะต่อยไอ้ดำนะโอ้ต่อยเพื่อนไม่ได้
Daddy, which one you want, nigga?
อยากได้คันไหนอ่ะให้เลือกใช่ไหมคันไหนดีวะเอาขาวแล้วกันนะขาวโอเค
Oh, you balling hard with the drop top, huh?
เปิดประทุน
I might just be.
Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone. I'm moving.
Oh, it's like that, nigga?
อ้าวเฮ้ยอ้าวรถกูเออเขาเอารถนะ <laughs> ไปโทรมา ไม้กงไม้กั้นอะไรไม่สนใจ โอ้โทษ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  <laughs> ขวางทางไอ้เหี้ยเกะกะ รถพังหมดละ ไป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  โอ้ my god โอ้ my god ชนแม่ง อืมเหยียบแม่ง <laughs> โอ้ถอยไปถอยไปถอยไป มันเดินเดินเกะกะทำไมวะโอ้อะไรเนี่ย ตายเนี่ยโอ้ โอ้ยเดินฟุตบาททำไมเนี่ย รับรอยเลยอ้าว กว่าจะเข้าเนื้อเรื่องไอ้เหี้ย
I don't get you, bro. You